ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการติดตั้ง Bootstrap นะครับ Bootstrap ในหลักสูตรนี้ก็จะเป็น Bootstrap เวอร์ชันห้า นะครับ โดยให้ผู้เรียนนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ getbootstrap dot com นะครับ ก็จะมีหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์นะครับ ในตัวอย่างนี้จะสร้างไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ Shop ยู ไอ นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เปิดโปรแกรม วี เอส Code ขึ้นมา แล้วก็ Open Folder นะครับ ที่เราเปิดไว้ใน Desktop แล้วก็กด Open นะครับ แล้วก็กด Yes นะครับ ทีนี้ก็จะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาอยู่ในฝั่งซ้ายมือแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการคลิกสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า home page เดี๋ยวเราจะล็อกอินก่อนครับ login dot php ขอไปครับ .html นะครับ โอเค เราก็จะได้ไฟล์มาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการนำโครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมานะครับ โดยพิมพ์ เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็เลือกที่เลขห้านะครับ กด enter ขึ้นไป แล้วก็จะมีโครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ห้า ออกมานะครับ ขั้นตอนต่อมาให้มาที่เว็บไซต์ Bootstrap นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอกับในส่วนของคำว่า ซี ดี เอ็น นะครับ ให้ทำการ copy นะครับ copy ตัว ซี ดี เอ็น ในส่วนของ ซี เอส เอส ตรงนี้นะครับนำมาวางไว้ในส่วนของภายในแท็ก head ตรงนี้นะครับ เราจะวางต่อข้างล่างแบบนี้ ต่อมานะครับ ให้นำในส่วนของ JavaScript ตรงนี้นะครับ copy นำมาวางไว้ในส่วนของข้างล่างนะครับ โดยทำการเพิ่ม tag script เข้าไป แล้วก็วางนะครับอขออภัยครับ สามารถที่จะวางได้เลยนะครับ เพราะว่าทาง Bootstrap เนี่ยเขาเอา tag script มาให้เราแล้วนะครับ โอเค ทีนี้กด save นะครับ แล้วก็ทำการไปที่โฟลเดอร์นะครับ เปิดไฟล์ด้วยเบราว์เซอร์ ก็จะมีหน้าต่างว่างๆแบบนี้ขึ้นมา หน้าต่างว่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะลองใส่ข้อความอะไรสักอย่างเข้าไปในในส่วนของ body นะครับ ตัวอย่างนี้จะใส่คำว่า hello แบบนี้นะครับ กด save แล้วก็ refresh ดูนะครับ ก็จะมีคำว่า hello ขึ้นมาแบบนี้ โอเคนะครับ